สั่งปิดโรงเรียนนานาชาติจังหวัดนนทบุรีหลังพบเชื้อโควิด-19 ลูกชายแมทธิวก็เรียนที่นี่ วันที่ 13 มีนาคม หนุ่มแมทธิวดีนได้ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตัวเองติดเชื้อโควิด-19 โดยโพสต์ระบุว่าไม่ได้ล้อเล่นครับ เรื่องจริงครับผม ใครที่สัมผัสผมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเฝ้าดูอาการนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้ This is not a joke. For those that have been in close contact with me the last few days, please take precaution. I have the COVID-19 virus. #COVID-19 ซึ่งหลังจากที่หนุ่มแมทธิวได้อัดคลิปว่าตนเองติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ก็พบว่าโรงเรียนนานาชาติ ISB ได้สั่งปิดโรงเรียนเพื่อทำความสะอาด หลังตรวจพบเชื้อและพบว่าน้องดีแลนลูกชายคนโตของหนุ่มแมทธิวเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยทางดาราอัปเดตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณแมทธิวคุณลีเดียด้วยนะคะ